สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ อ่า วันนี้ต้มข้าวต้มเครื่องนะคะข้าวต้มข้าวนี่ก็สามทัพพีนะคะเพื่อนๆไปต้มค่ะ เอาเราข้าวสุกต้มจะได้ง่ายจะได้เสร็จไวนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เราหุงข้าวไว้ก่อนนะคะ จะไม่นานนะคะสิบนาทีได้ทานนะคะ ค่ะข้าวก็ประมาณสามทัพพีนะคะ แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งผักชีจีนต้นหอมนะคะ ทุกอย่างล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ตั้งโอนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมี อ่ารากผักชีสองราก กระเทียมสี่กีบนะคะ กระเทียมจีนแล้วก็พริกไทย พริกไทยโขลกหยาบๆสิบเม็ดนะคะ มีขิงแก่ แง่งหนึ่งนะคะ แล้วก็กุ้งแห้งนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆก็จะมีเกลือแกงนะคะชงผงชูรสหรือผงนัวทาคาทานะคะ น้ำปลา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกระเทียมเจียวนะคะเพื่อนๆเราเตรียมเลยค่ะไปต้มซี่โครงไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่เครื่องลงไปนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ รากผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ซี่โครงหมูนะคะ ตุ๋นไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เราค่อยมาปรุงนะคะ หรือจะปรุงเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วแต่สะดวกนะคะ เราก็จะหั่นผักทุกอย่างไว้ก่อนนะคะ เครื่องปรุงเขาก็จะมี น้ำส้มหรือว่ามะนาวนะคะ น้ำตาลพริกป่นนะคะ ก็เหมือนเครื่องปรุงพวกทั่วไปค่ะเพื่อนๆ ใครไม่ทานอ่ะน้ำส้มสายชูก็ใส่มะนาวนะคะ ปรุงตามใจชอบเปรี้ยวหวานธรรมดา ที่บ้านน่ะจะปรุงธรรมดาค่ะเพื่อนๆ ใส่พริกป่นนิดหนึ่งแล้วก็ใส่มะนาวนิดหนึ่ง น้ำตาลก็แล้วแต่เนาะรสไข่รสมันนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่จะจัดหาเนาะ มันว่ากันไม่ได้ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็ชอบทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน อืมหลักๆข้าวต้มแล้วมันก็จะไม่ค่อยมีเปรี้ยวมีหวานหรอกเนาะ มีเปรี้ยวนิดๆ หวานก็จะไม่ค่อยมีเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบหวานเนาะ แต่ที่บ้านก็จะลดกลางๆค่ะ ผักนี้หั่นใส่เยอะๆเลยค่ะ จะได้เป็นผักไปในตัว แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ที่นี่ทำกับข้าวชอบเน้นผักค่ะ ใส่ผักเยอะมาก ใส่เครื่องเยอะด้วยค่ะทุกอย่าง ผักนี่เอาไว้ใส่ตอนที่ร้อนๆแล้วก็ตอนสุกด้วยนะคะ แล้วแต่คนชอบ เราก็จะมาหั่นขิงนะคะ ขิงนี่ขาดไม่ได้หรอกข้าวต้ม กันคาวแล้วก็ได้ความหอมของขิงเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบใครชอบมัน อย่างเด็กๆเขาก็ไม่เอาเนาะ ขิงเขาเหม็นเขาบอก อืม แต่รุ่นสวกลางๆคนก็จะชอบขิงค่ะ ขิงนี่มีประโยชน์หลายอย่าง ร้อนก็จริงแต่ว่ามันขับลมดีนะคะเพื่อนๆเราจะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ใครถนัดแบบไหนก็หั่นแบบนั้นนะคะ ไม่ตายตัวนะคะ บางคนก็หั่นยาวๆเนาะ อย่างร้านเขาก็หั่นยาวๆ แต่เราจะชอบหั่นแบบลูกเต๋าค่ะเราก็จะช้อนฟองออกนะคะ เราก็ตุ๋นหมูประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าเราเกิดเปิดไฟแรงน้ำจะขุ่นอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเปิดไฟอ่อนๆ น้ำก็จะไม่ขุ่นนะคะเพื่อนๆ แต่นี่เราไม่เน้นค่ะเราก็จะใส่เกลือประมาณนี้นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ ผงนัวประมาณไม่ถึงครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาค่ะสามช้อนโต๊ะนะคะพอดี เราก็ชิมดูก่อนนะคะ ชิมดูก่อนค่ะว่าได้หรือยังค่อยเอาข้าวลงนะคะ พอดีเลยค่ะเผื่อเติมนะคะ ถ้าใครไปปรุงแล้วเผื่อเติมน้ำส้มสายชูลงไปหรือมะนาวพริกเนาะ น้ำตาลนิดหน่อยก็พอดีค่ะใส่น้ำปลาอีกนิดหนึ่งถ้าใครไม่รสจัดก็กำลังดีนะคะเพื่อนๆ เราก็กุ้งลงนะคะ กุ้งนี้เราจะแบ่งไว้โรยหน้าด้วยนะคะ กระเทียมเจียวเราจะใส่ข้างทีหลังนะคะเพื่อนๆ แค่นี้เราก็ได้ข้าวต้มรสเด็ดๆด้วยนะคะเพื่อนๆทำง่ายๆสบายกระเป๋าค่ะ เราก็แบ่งผักลงไปใส่นะคะ เราก็เหลือไว้ใส่อีกส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จะได้หอมๆนะคะ ไม่ยากค่ะง่ายๆสบายกระเป๋านะคะ แถมอร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ กระเทียมเจียวเราจะใส่ทีหลังนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ